ใครอยู่ในห้องคะ ไม่มีโว้ย แต่ว่ามืออื่นกันคุณแก้วมากพี่โนตก็สินั่นเด้ จากเสียจังใด ขันส่วนคุณแก้วบ่ส่วนคุณโนตก็สิเครียดอีกล่ะ คือจังใด มาทีละคนเนาะ ทำมาอะไรคนอะไรค่อย นั่นมาทีละคนก็ได้ดอก มืออื่นเป็นคิวคุณมือแรกนี่เป็นคิวคุณโนต มืออื่นเป็นคิวคุณแก้วแต่สีดีบ่ มันจังไหนล่ะพี่น้องมัน เรามันเน้นจอยแหม ควงสองได้ไหมที วันนั้นน่ะ เอาตรงเนาะวันนั้นน่ะวันที่ไปวันนั้นที่ไป ทานข้าวกับคุณแก้ว ที่ตึกแอดลีดชั้นชั้นยี่อะไรมาชั้น ชั้นยี่สิบกว่าอะไรอย่างอ่ะ ชั้นดาดฟ้าชั้นทานอาหารอ่ะ แล้วแบบพอทานเสร็จใช่ไหม วันนั้นอ่ะทานข้าวเสร็จที่โรงแรมที่ถ่ายรูปโพสต์คู่กันลงไปโอเคไม่มีอะไร แล้วผมก็เลยกลับไปที่ บ้านพัก ตรงผมที่ซ้อมพี่โน้ตแกก็ตามไป ทีนี้พอเสร็จงานปุ๊บผมก็เลยบอกว่าพี่พี่โน้ตแกบอกว่าคืนนี้จะไปไหน จะไปทานข้าวจะไปอะไรยังไงจิบที่ไหน ผมก็เลยบอกว่า ก็นัดคุณแก้วไว้แต่ว่า ได้ออกมาก่อนเราจะกลับไปที่เดิมจะไปร้านนี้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  งั้นพี่ไม่ไปหรอก งั้นพี่ไม่ฮะ อะไรนี้ ทีเนี้ยพี่โน้ตแกก็ไม่ไป พอคุณลูกแก้วมาพี่โน้ตแกก็ไม่ไปตอนแรกแกไม่ไปเลยบอกว่าพี่ไปเถอะไปหน่อยเป็นเพื่อนหน่อยไปหน่อยขอร้องไม่ไปไม่ได้นะสินะ จากจังใด บานเนียน เมื่อนั้นจะไปจะไปหาคุณลูกแก้วก็ไปแล้วล่ะก็โพสต์คุณลูกแก้วแล้วแต่ว่าคือขอตัวเข้ามาซ้อมกับเด็กๆก่อนพอซ้อมเสร็จเพื่อจะกลับไปหาคุณลูกแก้ว พี่โน้ตแกก็ ไม่ไปแกบอกแกบอกไป อืม แล้วก็พี่พี่พี่ตอนแรกว่าพี่ไม่รู้จักเขาพี่ไม่ไปหรอก ใครว่าไปเถอะพี่ผมอยากให้ว่าไปเถอะพี่อยากให้ไปอยากให้เราไปอยากไปแบบไปหูจักกันสินะ ทุกคนรู้จักกันก็ดีใช่ไหม อืม วันนี้พี่โน้ตแล้ววันแล้วบอกไป สุดท้ายแล้วแกก็ ไปเหมือนเดิมเพราะนี่ก็ นี่จะรอนะพี่โน้ตจะรออยู่ที่ร้านนี้นะต้องมานะ พี่ไปก็ได้แต่พี่พี่ไปพี่ไปคนละโต๊ะนะท่านพี่พี่พี่ไม่ไป พี่พี่ไปโต๊ะนั้นนะภาษาเป็นว่า พี่ไม่รู้จักใครพี่แบบว่าฟิวเขินสินะ คอยกันเลยเออเขาแล้ว เออผมมาคนต้องมา ข้าวหนึ่งกับโพมากคือเก่า กลับไปนั่งผู้เดียวอยู่โต๊ะผู้เดียวไปนั่งอยู่โต๊ะผู้เดียว เมื่อนั้นนะเพ่โน่นนั่นเฉิดแห้ง สิมาจับมือหยังกัน กับอันนั้นกันมือนั่นน่ะ เราไปนั่งอยู่ผู้เดียวอยู่บาร์มันจะเป็นโต๊ะใช่ไหมมันจะเป็นอ่ะสมมติสมมติคุณลูกแก้วจองโต๊ะไว้ อืม คุณลูกแก้วแกจองโต๊ะไว้แล้ว ผมก็จะให้แกไปโต๊ะกับคุณลูกแก้วนั่นแหละแต่แกไปฟิวเขินแกก็ ไป นั่งอยู่บาร์คนเดียวหันหลังให้เรา <sighs> เมื่อย มาคือเกาหลา บานเนียน <laughs> วัวดอก สิโป เกิดมาหน้าตาดีแล้ว เกิดมาปีอะไรอย่างเงี้ยล่ะ เกิดมาปีมาเพียบพร้อมอะไร มันมีเหตุการณ์อยู่มันนั่นนะมีเหตุการณ์เป็นแต่หัวอยู่หลายช็อตอยู่ เป็นวันแรกที่คุณลูกแก้วกับคุณน้อยมาเจอกัน คุณลูกแก้วมาเจอกันคุณน้อยไปนั่งหันหลังอยู่พุ่น คุณลูกแก้วก็นั่งอยู่นี่เอ้า สอนความให้ฟังเด้อ พี่โน้ตนั่งอยู่นั่น คุณลูกแก้วอยู่นี่ฉันก็เดินพี่โน้ตชนแก้วชนแก้วฉันก็เป็น เขาก็ไปชนแก้วกับพี่โน้ต เขาก็ไปเอเทศเล่าดูแลเล่า take care take care พี่โน้ต ก็กลัวแกแบบนั่นนี่นู่น คือคือเป็นห่วงความรู้สึกอยู่แล้วเป็นห่วงความรู้สึกอยู่แล้ว เป็นความรู้สึกเราอยู่แล้วว่าฉันกับ take care เราอยู่แล้ว ฉันกับ บุรุษสิเมื่อนั่นน่ะเมื่อนั้นบุรุษสิมาบอแต่ว่าเรากับมาเรากับมานั่งหันหลังแต่เราเรามานั่นแล้วยางรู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 เข้าไปเลยแล้วเราไปนั่งโต๊ะผู้เดียวอยู่มันพี่จะนั่งกับร้านนี่พี่รู้จักกับร้านมาสั่นขั้นหนึ่งกับโทรหาเจ้าโทรหาเว้ยผู้มามาเป็นมู โทรหาลูกน้องรุ่นน้องเพื่อนนั่นล่ะ รุ่นน้องหุ่นซวยมันนั่นล่ะมานั่งอยู่รุ่นรุ่นหุ่นซวยมันก็มานั่งอยู่หัน ฉันก็ตัวมันอยู่ห่างกับไก่เนาะฉันก็ต้องย่างสองตัววันนี้ เออทั้งชนแก้วคุณลูกแก้วเอาลูกแก้วกินครับผมอ่ะพี่โน้ตกินกินกินคุณลูกแก้วกินกินกิน มันนั่นนะขาคอยบวมแล้วพี่น้องคอยย่างนะขาคอยบวมเลยตื่นมาป๊าดกูแบบโอ้ย กูเป็นกระคิ้วบนนี่กูก็ย่างอ้อมแท้แต่เด็กเสือกปัญญาดูซ้ำกูโอ้ยมันนั่น แต่เด็กเสือกกับปัญญาดูซ้ำพยาบาลฟินแลนด์มันนั่นน่ะ ก็ตำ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 คุณลูกแก้วก็ยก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 พี่โน้ตกับพี่โน้ตเขากับเขาข้างหลังพี่โน้ตมา พี่โน้ตกินนะตี้มือดูแลพี่โน้ต นั่ง หันหลังสิงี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 อยู่ สรุปเมื่อนั้นน่ะข่อยย่างกันข่อยข่อยเมากว่ามู ข่อยเมากว่ามูบัดนี้คุณลูกแก้วแล้วก็เมาเออคุณลูกแก้วก็เมานั่นน่ะเออคุณลูกแก้วก็เมาจริงไหมเมากันหมดเออ แล้วขากลับมาน่ะข่อยวิ่นแห้งข่อยวิ่นข่อยแบบโอ้แบบสิตายนะแม่ แต่ข่อยก็จอบเบิ่งอยู่ว่า บักนัตตี้นั่นมันนั่นน่ะกะทีมข่อยขึ้นไปนอน เอออีพวกอีโกกีอีหยังงัน ทายดูน้ำกันไปเที่ยวกันนะอีโกกีก็ไปทางไหนบู ไปกินตีหน่อยอีหยังบู ฉันก็นอนหัวหมุนอยู่โซฟาพี่พี่โน้ตบอกว่าไหวไหมสั่นฉันก็โอ้ เออเราแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มีการร้อนไหมเดี๋ยวพี่ต้มมาม่าเดี๋ยวพี่ไปซื้อมาม่ามา อยู่กันสองคนดิ อยู่ข้างล่าง สองคนด้วยมีมีใครคนหนึ่งอยู่โซฟาวะ ไม่แซมหรอ น่าจะไม่แซมมั้งนอนอยู่โซฟาน่าจะน่าจะไม่แซมมั้งทีเนี้ย ข่อยนอนอยู่โซฟา ข่อยจะไปทักข่อยจะไปหาในห้องน้ำพี่โนตกับพาไปห้องน้ำ พี่โนตพาไปห้องน้ำ แล้ว กลับมานอนโซฟาข้าวหนึ่งแล้วก็หายไปใช้ไหนไปทางไหนบรูพี่โนตก็หายไป ข้าวหนึ่งกลับมาพร้อมมาม่า แล้วก็พร้อมยา เป็นเม็ดยา เป็นเม็ดยา แล้วก็กินยา แล้วก็หายเมาแล้วก็ไปกินมาม่า พี่โน้ตแกไปซื้อมาม่าอยู่เซเว่น แล้วแกก็ไม่คิดว่าแกเดินเดินไปหรือเปล่าแล้วแกก็ไปหามาม่ามาให้ฉันเพราะฉันจะตายแล้วไปซื้อแนวกินมาให้ผม แล้วก็ซื้อเม็ดอันยาเม็ดฟูที่กินแล้วมันแก้แห้ง กินเข้าไปสองเม็ดเธอกินเข้าไปสองเม็ดเลยเมื่อลุกมากินมาม่าดูแลเขาดีอยู่อันนี้อันนี้ก็ประทับใจอยู่อันนี้กับ อันนี้ก็ดีอยู่อืมแต่ว่าเมื่อนั้นไม่ไผ่เลยบักนาตี้กับทีมข่อยนอนอยู่ข้างล่างข่อยก็งงอยู่บักนาตี้ไปใส่กุญตายแล้ว พี่นวดกะ มามาสวยนึงแล้วก็ไปซื้อยังมันเต็มตัวอยู่จำได้อยู่ เมื่อนั้นนะบ่ตายยังพี่นวดละเมื่อนั้นก็ได้ ถ้ากันไปกินบ้านสิแล้วเราคนข่อยน่ะเมากับมึงพอข่อยน่ะเทศทุกคน โต๊ะนี่กับว่าโต๊ะนี่ก็อยู่นี่โต๊ะนั่นก็อยู่หันโอ้ยเรียนสองโต๊ะอยู่ สองโต๊ะอยู่อันนั้นก็นั่งหันหลังอันนั้นก็นั่งหันหน้าไปทางบ่าหันหลังใส่เฮา กุดแก้วก็อยู่นี่อันนั้นก็ ทักจังได อุ้ยอายปะ พี่โน้ต ทำไมพี่พี่โน้ตไม่ค่อยไม่ค่อย enjoy เลยวะท่าน ไม่ค่อย enjoy แต่เป็นเป็นหน้าบูดบูดไม่ค่อยตอบพะนะ เราจักเราเหลว จักเราเหลวแต่เราอ่อน แต่เรามาเราก็ยังสิบมาอยู่พอเรามาแล้วเขาลาเราก็ยังเรื่อยๆผู้เดียวเราก็ไปดังอยู่บ่าผู้เดียว อะไรล่ะ คุณเกี่ยวกับจอยบันนี้ มวน เมื่อละมือที่ว่าซ้อมนั่นล่ะก็เป็นก็เป็นประสบการณ์สนุกสนานกันพี่น้อง เป็นประสบการณ์สนุกสนานกันไป เบาสู่กันฟัง คุณลูกแก้วเป็นตัวหลอกเหรอครับคุณบิ๊กว่าท่าน เอาไปมาเนี่ยคอยเนี่ยเป็นตัวหลอกของทุกคน โอ๊ยจะอีหยังดอกเขาบอกเนี่ย ถ้ามันเขาป้าเขาดงเขาตัวทีตัวเดียนอะไร พ่อเรากระสุน หากินโยเกิร์ตด้วยโอ๊ย โยเกิร์ตยังเป็นขวดใหญ่แท้ โยเกิร์ตอะไรน่ากลัวมาก ของข้าเจ้า ของจะมาฝากไว้โยเกิร์ตอะไรน่ากลัวมาก เข้มมากโยเกิร์ต โยเกิร์ตเข้มเป็นตะยานมาก คืนนี้ทำคืนนี้ คืนนี้ว่าคืนนี้ว่าจะมาปล่อยโปรยาสีฟันนั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี ขอมาหลาย คะแนนค่ากินค่าหมู เนี่ยชุดนักศึกษาเนี่ยชีวิตหนุ่มโสดนี่ดูสินี่ เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมนี่ เลิกเลิกสอบเสร็จ กลับมาจากมหาลัยก็มานอนอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมนี่ ไม่มีคนมาซักผ้าให้เลยโอ้ย อะไรนี่โอ้ย เห็นบ่นี่ อืม ยุ่งสิแล้วพี่น้องเอ้ย ชีวิตข่อย ถามว่าข่อยเหงาบ่ข่อยก็เหงาอยู่แต่ว่าเป็นคนขี้เหงาไหมเป็นคนขี้เหงาอยู่นะแต่ว่า มันก็ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ให้ดีที่สุดระมัดระวังให้ดีที่สุด ข่อยเคยผ่านอย่างมากข่อยเคยผ่านอีกเท่านั้น ต่างคนต่างมีตัวหลอกข่อยนี่ สิไปหลอกให้ได้เป็นคนสาธารณะข่อยวิทางหลอกคนใดกันแล้วกันเราข่อยบ่หลอกคนกันแล้วกัน นอกจากคนอื่นสิหลอกข่อยแค่นั้นล่ะ เงากาคนคุยบ่บ่คุยกับไผแต่คุยน้ำพยานนท์กับปวดหัวแต่ละมือเนี่ยประสาทที่แดกแล้ว แต่สื่อสารกับพยานนท์กับประสาทที่แดกแล้วแต่ละมือแต่ละเว้นนั่น คืออยู่วงสี่แหละพี่น้อง มือกับมือกับลงเทพมือเพลงท่าน คุณลูกเกี่ยวกันไปบ่ล่ะรีบถาม โอเคจ้ายังไงค่อยบอกพี่วาเดอร์ เชิญมาไลฟ์หน่อย เกียร์อยู่ในไลฟ์ผมไหมล่ะผมเชิญยังไง คุณลูกแก้วอยู่ตรงไหนมาแล้วเหรอมาดูผมมาดูผมยัง ใส่ ใส่คุณเกียร์อยู่ใส่ กดตรงไหน ถ้าเขาไม่ให้ดูเรามันทำไม่ได้ไม่ใช่หรอ กล้าเชิญคุณลูกแก้วหรือเปล่า มันกดตรงไหนมันเขาไม่ได้มาดูเราเขาต้องเม้นเราก่อนหรือเปล่ามันถึงจะกดได้ ตรงรูปคู่ ตรงรูปคู่ แล้วไปไหนต่อครับ พรุ่งนี้มีงานไหมครับพรุ่งนี้ผมมีงานอ่า ไปดูโรงงาน ที่กรุงเทพครับ โรงงานของสปอนเซอร์ครับ